ข้อมูลเนื้อหาที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อไปนี้ แทบจะกล่าวได้ว่า ไม่เคยมีใครทราบมาก่อน นักข่าวอาวุโส เมื่อราวห้าสิบปีที่แล้วนำมาเรียบเรียงและเปิดเผยต่อสังคมไทยว่า หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีการปรับโครงสร้างกองทัพบกอย่างไร ทั้งนี้ ผู้เป็นมันสมองในการปรับเปลี่ยนกองทัพบกอย่างพลิกโฉม โดยออกแบบให้กองทัพบกมีโครงสร้างกระทัดรัดแบบกองทัพของสวิตเซอร์แลนด์ เน้นที่ผู้บัญชาการทหารบก มียศเพียงแค่พลจัตวาหรือปัจจุบันก็คือพันเอกพิเศษเท่านั้น พันเอกพระยาทรงสุรเดชหรือเทพพันธุมเสน คือนักเรียนนายร้อยผู้ที่สอบได้คะแนนยอดเยี่ยม จึงได้รับทุนให้ไปศึกษาต่อในโรงเรียนนายร้อยทหารบกเยอรมันในสาขาวิศวกรรมโยธา ท่านเป็นหนึ่งในสี่ทหารเสือผู้มีบทบาทหลักในการวางแผนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครอง ปรับหน่วยรบในพระนคร เมื่อได้จัดการปรับปรุงตัวจักรใหญ่ของกองทัพสำเร็จแล้ว หอกข้างแคร่ที่จะทิ่มหัวอกคณะผู้ก่อการ ก็คือหน่วยทหารราบระดับกองพัน ซึ่งเป็นหน่วยรบหลัก ยุบกรมลงไป แล้วก็เอากองพันมาเรียงลำดับได้แปดกองพัน ขึ้นตรงต่อผู้บังคับการทหารราบ คือพันเอกพระสิทธิเรืองเดชพล หรือแสง พันธุประภาส ผู้ซึ่งพระยาทรงให้ความเชื่อถือและไว้วางใจ พระสิทธิ์ เป็นนายทหารคนสำคัญที่มีบุคลิก และบทบาทสูงในกองทัพบกยุคนั้น นายทหารทั่วไปให้ความเชื่อถือ สำหรับตัวผู้บังคับกองพันทหารราบทั้งแปดกองพันนั้น พระยาทรง ได้เปลี่ยนตัวอย่างรีบด่วน คัดเอานายทหารเสนาธิการที่เป็นลูกศิษย์และครูโรงเรียนนายร้อยที่ร่วมกันก่อการมาคุมกำลังคือ กองพันทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ตั้งปกติ อยู่ที่ตำบลสวนเจ้าเชษฐ์ ซึ่งก็คือกรมการรักษาดินแดนปัจจุบัน พันโทพระเหี้ยมใจหาญ จากผู้บังคับการโรงเรียนนายร้อย มาเป็นผู้บังคับกองพัน กองพันฐานราบที่สองที่ตั้งปกติอยู่ที่วังจันทรเกษม คือที่ตั้งของกระทรวงศึกษาธิการในปัจจุบัน พันตรีหลวงขจรเดชะมาเป็นผู้บังคับกองพัน กองพันฐานราบที่สาม ที่ตั้งปกติอยู่ที่สะพานมัฆวานซึ่งก็คืออาคารที่อยู่ตรงข้ามกระทรวงศึกษาธิการ ติดกับทำเนียบรัฐบาล พันตรีหลวงพรหมโยธีเป็นผู้บังคับกองพัน กองพันฐานราบที่สี่ที่ตั้งปกติอยู่ที่ท่าพระจันทร์ ซึ่งก็คือที่ตั้งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปัจจุบันนี้ พันตรีหลวงรณสิทธิพิชัยเป็นผู้บังคับกองพัน กองพันฐานราบที่ห้า ที่ตั้งปกติอยู่ที่ท่าพระจันทร์ คือบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ติดกับกองพันฐานราบที่สี่ พันตรีหลวงสฤษดิ์ยุทธศิลป์เป็นผู้บังคับกองพัน กองพันฐานราบที่หก ที่ตั้งปกติอยู่หลังวังปารุสกวัน ซึ่งก็คือที่ตั้งกองพลฐานราบที่หนึ่งรักษาพระองค์ในปัจจุบัน พันตรีหลวงวีระโยธาเป็นผู้บังคับกองพัน กองพันฐานราบที่เจ็ดและแปด ตั้งอยู่บริเวณเดียวกันที่บางซื่อ ปัจจุบันคือมณฑลทหารบกที่หนึ่ง พื้นที่ตั้งแต่วัดทองนพคุณ มาจดวัดประชาระบือธรรม ที่ติดกับกรมการทหารสื่อสาร กองพันฐานราบที่เจ็ด พันตรีหลวงชำนาญยุทธศิลป์เป็นผู้บังคับกองพัน กองพันฐานราบที่แปด พันตรีหลวงอำนวยสงครามเป็นผู้บังคับกองพัน กองพันทหารราบนอกจากนี้อยู่ต่างจังหวัด เป็นอันว่าทหารราบแปดกองพัน อยู่ในมือคณะผู้ก่อการทั้งหมด ทหารราบเวลานั้นกองพันหนึ่ง มีกำลังเพียงสามกองร้อย คือกองร้อยที่หนึ่งกองร้อยที่สองและกองร้อยที่สี่ ส่วนกองร้อยที่สามเป็นกองร้อยโครงไม่มีอัตรากำลัง กองร้อยที่สี่เป็นกองร้อยหลักที่สำคัญของกองพัน คือเป็นกองร้อยปืนกลหนัก ตัวผู้บังคับกองร้อยทำหน้าที่เป็นรองผู้บังคับกองพันอีกตำแหน่งหนึ่ง แต่ทหารราบก็คือทหารราบเดินเท้าอย่างโบราณ เพราะข่ายถนนที่จะให้ใช้ยานยนต์ได้นั้นมีจำกัด การเคลื่อนที่จึงใช้รถไฟในพื้นที่ พระยาทรงสุรเดชเป็นนักยุทธวิธีสมัยใหม่ซึ่งนิยมการจู่โจมฉับพลัน และเคลื่อนที่รวดเร็วทุกโอกาส เมื่อมีอำนาจวาสนาเช่นนี้ แทบจะเรียกว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ พระยาทรงสุรเดชจึงปรับปรุงหน่วยทหารราบทุกกองพัน โดยเฉพาะในพระนครให้มีรถยนต์บรรทุกกระบะขนาดใหญ่กองพันละ เจ็ดถึงแปด คัน รถเหล่านี้ดัดแปลงให้ติดอาวุธปืนกลหนักได้ โดยสร้างแท่นเหล็กตรึงแน่นกับพื้นรถ แล้วต่อเสากลางขึ้นมาเป็นแท่นสูงประมาณเมตรเศษ บนยอดเสาติดตั้งปืนกลหนัก สามารถส่ายมุมยิงได้ สี่สิบห้า องศา รถกระบะดังกล่าวนี้เป็นยี่ห้อดอดจ์หกสูบ นับว่าเป็นรถบรรทุกที่ใหญ่ที่สุดในสมัยนั้น เขี้ยวเล็บที่สำคัญต่อมาก็คือรถถังใหญ่ ซึ่งกองทัพได้สั่งจากบริษัทวิกเกอร์อาร์มสตรอง โดยผ่านบริษัทบีกริมแอนด์โกตัวแทนในประเทศไทย สิบ คัน แต่ละคันติดตั้งปืนใหญ่ขนาด สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร หนึ่งกระบอก ปืนกลหนักขนาด แปด มิลลิเมตร หนึ่งกระบอก รถรุ่นนี้นับว่าใหญ่ที่สุดในสมัยนั้น น้ำหนักประมาณ สิบห้า ตัน ทางราชการเรียกว่ารถถังแบบ เจ็ดสิบหก เมื่อตกเข้ามาแล้วได้แจกจ่ายไปประจำกองพันทหารราบที่ไว้ใจได้ สี่ กองพันคือ รอพันสาม สองคัน รอพันหก สองคัน รอพันเจ็ด และรอพันแปด กองพันละสองคัน โรงเรียนนายร้อย สองคัน เพราะพระยาทรงถือว่าเป็นขุมกำลังที่มีประสิทธิภาพในการจู่โจม รถถังรุ่นนี้ทางบริษัทผู้ผลิตได้ส่งเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นฝรั่งสามคนมาฝึกสอนคือ พลขับหนึ่ง พลประจำปืนหนึ่ง และช่างเครื่องยนต์หนึ่ง สนามฝึกอยู่ที่โคกกระเทียม การฝึกใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ก็สำเร็จ นอกจากความคิดก้าวหน้าในทางทหารของพระยาทรงสุรเดช ได้คืบหน้าไปสู่ปืนต่อสู้อากาศยานหรือที่เรียกว่าปตอ กองทัพบกได้ติดต่อซื้อผ่านทางบริษัทบราโรบราวน์ตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยไม่ทราบจำนวน แต่ทางบริษัทได้ส่งเข้ามารุ่นแรกสองคัน ระยะที่ติดต่อซื้อนั้น ร้อยโทหม่อมหลวงขาบกุญชรกำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียนปืนใหญ่วูริชในอังกฤษ ได้รับคำสั่งให้ไปศึกษารายละเอียดของรถปตอด้วย ส่วนนายทหารไทยอีกคนหนึ่งคือร้อยเอกหม่อมเจ้าคัสตวัฒน์จักรพันธ์ ซึ่งศึกษาอยู่ในอังกฤษเช่นเดียวกัน ก็ได้รับคำสั่งให้ไปศึกษายุทธวิธีรถถัง นับว่าพระยาทรงสุรเดชเป็นผู้ริเริ่มจัดตั้งหน่วยทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน เวลานั้นในพระนครหลังจากยุบกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์แล้ว ทหารปืนใหญ่สองกองพันของกรมนี้ ซึ่งแต่ละกองพันบรรจุเพียงสองกองร้อย ก็ได้แปรสภาพเป็นกองทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งและที่สองรักษาพระองค์ พระยาทรงได้จัดตั้งกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานขึ้น โดยปรับกองพันที่สองเป็นกองพันต่อสู้อากาศยาน และได้วิวัฒนาการมาจนเป็นกองพลต่อสู้อากาศยานจนถึงทุกวันนี้ กำลังทหารปืนใหญ่เมื่อปรับปรุงในยุคเริ่มแรกนั้น แม้จะอยู่ในสายการบังคับบัญชาของพระยาฤทธิอัคเนย์ แต่ผู้คุมกำลังอันแท้จริงนั่นคือพันตรีหลวงเกรียงศักดิ์พิชิต และกลุ่มนายทหารที่สำเร็จการศึกษารุ่นปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด หลวงพิบูลสงครามเป็นผู้นำของกลุ่มนี้ จัดได้ว่าเป็นดาราของเหล่าทหารปืนใหญ่ กำลังทหารในพระนครที่มีความสำคัญลดหลั่นกันลงไปได้แก่กองพันทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ ก็มีพันตรีหลวงทัศนัยนิยมศึก ผู้ก่อการคนสำคัญคุมกำลังอยู่ และมีกองร้อยรถถังขนาดเล็ก ที่เรียกกันว่าไอแอด หรือชื่อจริงว่าการ์เดนลอย รวมอยู่ด้วย หน่วยกำลังถัดไปได้แก่ทหารช่างและสื่อสารสมัยนั้น ไม่จัดเป็นหน่วยกำลังรบ ก็มีพันตรีหลวงเสรีเริงฤทธิ์ควบคุมอยู่เช่นเดียวกัน ส่วนกองทัพเรือนั้นเนื่องจากเป็นกองทัพขนาดเล็กมีนายทหารไม่มาก จึงพูดจากันได้ง่ายตามนิสัยดอกประดู่ที่ยึดมั่นในระบบอาวุโสมาแต่ไหนแต่ไร แนวความคิดของพระยาทรงสุรเดชต่อการปรับกองทัพบกนั้น พิจารณาได้สองแง่สองแนว สำหรับกองทัพบกนั้นพระยาทรงสุรเดชอยากจะให้จัดแบบสวิตเซอร์แลนด์เพราะเราเป็นกองทัพขนาดเล็ก และยังไม่เข้าขั้นในเรื่องความเข้มแข็ง คุณภาพของคนที่ถูกเกณฑ์มาเป็นทหารก็ยังต่ำมาก ความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศก็อยู่ในเกณฑ์ล้าหลัง ตามวิสัยประเทศเกษตรกรรมทั้งหลาย สรุปแล้วทุกอย่างล้วนมีแต่ข้อจำกัดทั้งสิ้น กองทัพบกในสมัยนั้นถ้าจะจัดเป็นกองพลใหญ่ก็ได้เพียงแค่สองกองพลเท่านั้น ผู้บังคับบัญชาของทหารจึงควรมียศแค่พันเอกแบบสวิส ไม่ต้องมีชั้นนายพลให้เปลืองงบประมาณโดยใช่เหตุ ส่วนผู้ที่อยู่ในตำแหน่งหัวหน้ากรมหรือเจ้ากรมใหญ่ กินเงินเดือนเทียบเท่าอธิบดี ซึ่งเป็นอัตราในพลแต่เดิม ก็เป็นพันเอกพิเศษไป สามทหารเสือพันเอก ที่นำการปฏิวัติก็พันเอกพิเศษทั้งนั้น ในวงเล็บ ในบัญชีเงินเดือนเขาจะมีอักษรตัวพอพาน กำกับไว้ เพื่อแสดงให้รู้ว่าอัตราเงินเดือนพิเศษ ทะลุขั้นไปแล้วเท่านั้นเอง ไม่ได้หมายความว่าพันเอกคนนั้นเป็นคนพิเศษ เอาละ เมื่อปรับปรุงเงินเดือนให้ทั้งกองทัพเป็นการซื้อน้ำใจแล้ว พระยาทั้งสามพันเอก ก็ประกาศออกมาอย่างเปิดเผยว่าทั้งสาม ท่านไม่ขอรับเงินเดือนขึ้น เมื่อก่อนได้เท่าไหร่ ก็ขอเท่าเดิมเพราะเห็นแก่ชาติ พระประสาท เสือที่สี่ก็ประกาศบ้างว่าไม่ขอรับเงินเดือนเพิ่ม ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ไม่เอาอีกแล้ว ทั้งสี่เสือแห่งการปฏิวัติ พระประสาทมียศเป็นพันโท มีเงินเดือนน้อยกว่าทุกเสือคือสามร้อยห้าสิบบาท แต่มีเงินเพิ่มค่าวิชาในฐานะนักเรียนนอกอีกเดือนละหนึ่งร้อยบาท เลยสูงกว่าพันเอกบางคน ส่วนพันเอกสามพระยานั้น พระยาฤทธิอัคเนย์ไม่ได้เป็นนักเรียนนอกกับเขาเลยไม่มีค่าวิชา พระยาพหลกับพระยาทรง นักเรียนเยอรมันทั้งคู่ ก็เลยว่าเข้าไปราวๆเดือนละครึ่งพัน สมัยนั้นเงินจำนวนนี้ไม่ใช่เงินน้อยๆส่วนนายทหารชั้นผู้ใหญ่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชบางคนที่หาความผิดไม่ได้ และยังมีสายสัมพันธ์ทางใจกันอยู่กับหัวหน้าคณะปฏิวัติ เช่นพันเอกพระยาสุรเดชรณชิตหรือชิดยุวเตมี สมญานามในกองทัพบกว่าเยอรมันดำ นักเรียนเยอรมันรุ่นเดียวกันกับพระยาพหล ที่สามารถขึ้นกูขึ้นมึงกันได้ แต่กับพระยาทรงไม่สู้สนิทนัก ดวงยังดีไม่ถูกปลดออกจากราชการ เพียงแต่ถูกย้ายข้ามกระทรวงเพราะตำแหน่งรองผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ที่เขาเป็นอยู่นั้นยุบเสียแล้ว เลยถูกโอน ไปรับราชการในกระทรวงมหาดไทย ตำแหน่งก็ใหญ่โตไม่ใช่เล่น บังเอิญตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดว่างลงตำแหน่งหนึ่งคือที่ภูเก็ต ทางการเขาเลยจับเข้าสวมตำแหน่งนี้ออกเดินทางไปรับหน้าที่ใหม่โดยเร็วที่สุด นี่ถือว่าเป็นความกรุณาปราณีที่สุดแล้ว ถ้าเป็นคนอื่นขึ้นเสียงด่าหัวหน้าคณะปฏิวัติตัดเป็นตัดตายทั้งๆที่ตัวเขาเองก็เป็นเพียงเฉลยเท่านั้น ส่งไปเข้าห้องควบคุมให้ทหารถือปืนติดดาบคมเอาไว้ ก็ยังอาละวาดท้ายิงท้าแทง จนทหารยามส่ายหน้า ระอาฤทธิเดชไปตามๆกัน แต่เมื่อจะถูกปล่อยตัวจากพระที่นั่งอนันต์ ทางการให้สาบานตัว ก็ให้สัตย์สาบานว่าจะเป็นชายชาติทหาร และยึดมั่นในสัจจะ ปู่แป๊ะขอส่งท้ายข้อมูลที่กล่าวถึงชีวิตพระยาทรงสุรเดชแบบย่อส่วนนะครับ นายทหารผู้นี้ที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยเยอรมนีรวมระยะเวลาที่ไปศึกษาไปทำงานอยู่ในกองทัพเยอรมนี เป็นเวลาเกือบแปดปี กลับมารับราชการเป็นนายทหารช่างเป็นผู้ควบคุมเป็นผู้ออกแบบ การสร้างทางรถไฟสายสำคัญของประเทศไทยสามเส้นทางได้แก่เส้นทางสายเหนือ จากถ้ำขุนตาลถึงเชียงใหม่ ทางรถไฟสายตะวันออกจากแปดริ้วถึงอรัญญประเทศ ทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือจากโคราชถึงท่าช้าง พระยาทรงสุรเดชได้รับการเลื่อนยศเป็นพันตรีในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เป็นพันโทในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ขณะที่ดำรงตำแหน่งอยู่ที่นครราชสีมา มีความขัดแย้ง มีการระแวงระวังระหว่างพระยาทรงกับจอมพลป.อยู่เนืองๆหลังจากที่ท่านย้ายเข้ามารับราชการอยู่ในกรุงเทพ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด รัฐบาลภายใต้หลวงพิบูลสงครามได้มีคำสั่งให้พระยาทรงสุรเดชและนายทหารอีกสองนาย ออกจากราชการโดยไม่ได้รับเบี้ยหวัด พร้อมกันนี้ ทางการยังได้จับกุมผู้ต้องหาอีกกว่า สี่สิบ นายในข้อหาเป็นกบฏ นักโทษเหล่านั้นถูกจำคุกในเรือนจำบางขวาง และ สิบแปด นายถูกพิพากษาประหารชีวิต เหตุการณ์ในครั้งนั้นรู้จักกันในชื่อกบฏพระยาทรงสุรเดช หรือกบฏสิบแปดศพ อย่างไรก็ตามคำพิพากษาดังกล่าวนั้นมาจากศาลพิเศษ ที่หลวงพิบูลสงครามตั้งขึ้นเพื่อพิจารณาคดีนี้โดยเฉพาะ จึงไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ากลุ่มคนเหล่านี้ มีความผิดจริงหรือไม่ หากแต่หลวงพิบูลสงครามเชื่อว่าคนเหล่านี้ มีแนวคิดต่อต้านตน พญาทรงสุรเดชพร้อมด้วยนายทหารคนสนิท เมื่อถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏ จึงถูกให้ออกจากราชการโดยไม่มีเบี้ยหวัด และถูกบีบให้เดินทางออกนอกประเทศ ไปพร้อมกับร้อยเอกสำรวจกาญจนสิทธิ์นายทหารคนสนิท ถูกควบคุมขึ้นรถไฟไปที่อำเภออรัญญประเทศ และเดินข้ามพรมแดนต่อเข้าไปในยังกัมพูชา ซึ่งขณะนั้นเป็นดินแดนในอาณานิคมของฝรั่งเศส หลังจากที่ลี้ภัยอยู่ในกัมพูชาได้ไม่นานทางการกัมพูชาก็ไม่อนุญาตให้อยู่ จึงต้องเดินทางไปพำนักอยู่ที่ไส้ง่อน โดยมีภริยาติดตามไปด้วย จากนั้นจึงได้รับอนุญาตให้กลับมาที่พนมเปญอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในระหว่างที่พำนักอยู่ที่ไส้ง่อนประเทศเวียดนาม พระยาทรงสุรเดชได้เขียนบันทึกไว้เล่มหนึ่งในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้ แปดสิบสอง เกี่ยวกับเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองทั้งหมด ตลอดจนความล้มเหลวของผลในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ซึ่งบันทึกเล่มนี้ต่อมาได้ถูกตีพิมพ์เป็นครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม ในชื่อบันทึกพญาทรงสุรเดช ชีวิตบั้นปลายของพระยาทรงสุรเดชที่กัมพูชา ไม่มีทรัพย์สินเงินทองเหลือติดตัวอยู่เลย ต้องหาเลี้ยงชีพโดยการทำขนมกล้วยขายพร้อมกับภรรยา ซึ่งต้องลงมือโม่แป้งด้วยตนเอง รวมทั้งรับจ้างซ่อมจักรยาน พระยาทรงสุรเดชสิ้นชีวิตอย่างกระทันหัน ทั้งที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีโดยตลอด เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ที่บ้านร้างแห่งหนึ่งในกรุงพนมเปญ ซึ่งแพทย์ชาวเยอรมันลงความเห็นว่า ท่านเสียชีวิตด้วยอาการโลหิตเป็นพิษ แต่ก็มีข้อสงสัยว่าอาจจะเสียชีวิตเพราะถูกวางยาพิษ แต่ทว่าเรื่องนี้ก็ไม่มีข้อพิสูจน์ ปู่แป๊ะฝากกดไลค์ แชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ปู่แป๊ะขอบคุณ สวัสดีครับ